มิติใหม่แห่งการไลฟ์สด กับน้องเหมียวเบตง จากช่องเบตงสลิดจอมป่วน ที่ทางเจ้าของปิ๊งไอเดียนำดีไวไลฟ์สดมาใส่ไว้ที่ตัวแมว ก่อนปล่อยให้มันเดินใช้ชีวิตตามปกติ แต่ยอดผู้ชมพร้อมกันมากกว่าหมื่นคน จนตอนนี้เจ้าเบตง กลายเป็นอินฟูตัวใหม่ที่คว้าใจแม่ยกพ่อยกกันไปเต็มๆ ยิ่งดูยิ่งเพลิน เพราะเราจะได้เห็นเหตุการณ์แปลกๆ อย่างการล่ากระปอม เดินไปไล่แมวตัวอื่น บรรยากาศยังกับเรากำลังเล่นเกมที่มีแมวเป็นตัวเอก หรือภาพยนตร์แอนิเมชันที่ใช้แมวเป็นตัวหลักอะไรแบบนั้น การทำแบบนี้อาจจะดูแปลกตาในบ้านเรา แต่ในต่างประเทศมีคนทำอยู่เยอะเหมือนกัน ทั้งทำเพื่อหารายได้และทำเพื่อการศึกษาดูพฤติกรรมของแมว หรือสัตว์เลี้ยงที่ต้องการ ซึ่งบอกเลยว่ายอดผู้ชมของเนื้อหาเหล่านี้สูงสูงเกินแสนครั้งกันแทบทั้งนั้นสำหรับใครที่เห็นแล้วอยากทำตาม ก็ขอให้ระวังเรื่องความเหมาะสมของภาพที่เผยแพร่ด้วย เพราะเราไม่รู้เลยว่าจะได้ภาพอะไรมาจากตัวน้องบ้างนะครับ